สวัสดีครับ กลับมาพบกับ NangRom Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ รีวิวการ์ด วี ไอ พี นะครับ ซึ่งทางเกาหลีได้มีการเอ่อน่าจะเป็นโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษเรื่องของสำหรับ user ที่ทำการเติม cash ภายใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาคือปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนอมกราของปีที่แล้วจนถึงธันวาของปีที่แล้วนะครับ หนึ่ง ปีเต็ม user ท่านไหนหรือคนไหนเนี่ยเติม cash เนี่ยได้ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยเขาก็จะมอบสิทธิสิทธิพิเศษให้นะครับ เป็นการ์ดมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับ สาม ระดับนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมามามารีวิวรายละเอียดให้ให้ให้ชมแล้วก็ฟังข้อมูลดูนะครับ ว่าในแต่ละขั้นของการ์ดที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง และมีสิทธิพิเศษ benefit คือตัวประโยชน์อะไรบ้างนะครับ การ์ดแรกเลยครับ รูปแบบแรกเลยที่ผมได้มาคือการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้นะครับก็คือ วี ไอ พี ขั้นแรกตีขั้นแรก การได้มันมาเนี่ยคือต้องมีการสะสมยอดเติม cash หนึ่งปีที่ผ่านมาคือปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง คือปีที่แล้ว จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือน สิบสองธันวาปีที่แล้วนะครับ คือหนึ่งปีเต็มนั่นเอง มียอดใช้จ่ายตลอดทั้งปีรวมทั้งปีนะครับ ทั้งปีรวมมันเนี่ยสองล้านวอนนะครับ ก็คือในเกมสองล้านวอนนะครับ ถ้าเราเติมยอดถึงเกณฑ์สองล้านวอนปุ๊บเนี่ย อันนี้ผม confirm กับเพื่อนที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วว่ายอดนี่คือสองล้านวอนนะครับ แล้วก็สิทธิพิเศษข้อแรกที่เราจะได้รับเมื่อเราได้การ์ดตัวนี้มาแล้วนะครับ คืออันแรกเลย เราจะได้ตัวของอ่า coin อ่าไม่ coin แล้ว cash นะครับ cash ที่จะที่จะเข้ามาในตัวของ ไอ ดี เรานะครับ หนึ่งหมื่น cash นะครับ ซึ่งมันจะเข้ามาทุกเดือนนะครับ ทุกเดือน ซึ่งคำว่าทุกเดือนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันหนึ่งปีนี้หรือเปล่า คือ สิบสอง เดือนหรือเปล่า คือ cover ครอบคลุม สิบสอง เดือนหรือเปล่า นี่ไม่มั่นใจต้องรอดูเรื่อยๆ แต่ที่แน่ถ้าถ้าตาม detail ที่มันเขียนในรูปของการ์ดขั้นแรก วี พี ขั้นแรกเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น cash เข้าทุกเดือนนะครับ อันที่สองมี store ร้านค้าของ วี พี เฉพาะส่วนตัวให้นะครับ อันที่สามได้อ่า Black อ่า Premium Black Coin คือเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ อันนี้คือขั้นแรก วี พี ขั้นแรกที่จะได้สิทธิสิทธิพิเศษอยู่ประมาณนี้ สองสาม ข้อหรือ สามสี่ ข้อประมาณนี้นะครับ ส่วนขยับออกมาเป็น วี พี ขั้นสองเป็น วี วี ไอ พี นะครับ เงื่อนไขเหมือนกันต้องมียอดใช้จ่ายใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมาประมาณ ห้า ล้านวอนนะครับ ห้า ล้านวอน ก็จะได้ สองหมื่น cash ทุกเดือนเข้า ไอ ดี เรานะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ต่างจากขั้นแรกคือได้ Booster Box นะครับ Booster Box หนึ่ง ครั้ง น่าจะเป็น หนึ่ง ครั้งต่อปีนะครับ หนึ่ง ครั้งต่อปี อันนี้ผมไม่รู้ว่า Booster Box ในในได้จาก วี วี ไอ พี ขั้นสองเนี่ย มันมี special อะไรพิเศษหรือเปล่านอกเหนือจาก Booster Box ธรรมดาที่ได้จากการเป็นอีเวนต์กิจกรรมของทางทางเกมเองนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเพราะ detail ไม่ได้ให้ข้อมูลมานะครับ บอกว่าเป็น Booster Box นะครับ แล้วก็ได้ตัวเหรียญ coin นะครับ เป็น สามร้อย สามร้อย เหรียญ coin ร้านค้าเหมือนกัน มี วี พี ร้านค้าเหมือนกันกับขั้นแรกนะครับ นี่คือขั้นสอง วี พี ขั้นสอง วี เอส วี ไอ พี ขั้นสามนะครับ เออขั้นสาม เหมือนกันแต่ต้องใช้ สิบ ล้านวอนต่อปี คือในรอบปีผ่านมาคือใช้เติมหรือใช้เงินเนี่ยสิบ ล้านวอนนะครับ ซึ่งมันก็ได้ขั้นแรกสิทธิพิเศษ สามหมื่น cash ทุกเดือนเข้า ไอ ดี เรานะครับ แล้วก็ booster coin อ่าไม่ใช่ booster booster box ก็คือพูดง่ายๆกล่อง booster หนึ่งครั้งต่อปีนะครับ แล้วก็ วี พี Store คือร้านค้าสำหรับ วี พี แล้วก็ ห้าร้อย Premium Coin ของ วี พี ก็คือพูดง่ายๆ วี พี สองกับสามเนี่ย จะได้พิเศษกว่าขั้นแรกคือ Booster Box แล้วก็ตัวเหรียญ Premium Coin เนี่ย ไอตัว วี พี Coin เนี่ย มากขึ้นนะครับ ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ซึ่งผมอ่าผมก็ปีที่แล้วทั้งปีก็มียอดใช้จ่ายน่าจะประมาณ สอง ล้านวอนประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้ได้การ์ดตัวนี้มานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่าคุณสมบัติของการ์ด วี พี ขั้นแรกเนี่ย ที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ส่งมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหน้าตาการ์ดที่เซิร์ฟเวอร์ส่งมาให้มันก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ การ์ดเป็นแบบนี้สีดำๆมีรูปเป็นรูปเหมือนเป็นรูปนักดาบนะครับ แล้วก็อันต่อมาที่เขาให้มาคือเหรียญ booster ไม่ booster เป็นแบบตัวพรีเมียมเออไม่พรีเมียม วี ไอ พี coin เป็นเหรียญ วี ไอ พี นะครับ มันไม่ได้พรีเมียมมันเป็นแบบตัว วี ไอ พี coin ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญก็คือขั้นแรกนะครับ วิธีการใช้มันนะครับ ก็คือเราก็ต้องกดที่ตัวการ์ดตรงนี้นะครับ กดที่มันกดที่การ์ดปุ๊บมันต้องมีตัวไอ้นี้ขึ้นมาตัว เอ็น พี ซี คล้ายๆ buff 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 ของมะละกอนะครับ กดไปนะครับเราอ่ามันก็จะมี สิทธิพิเศษให้เราเลือกเนี่ย สาม สามหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกเนี่ย พวก buff ยา buff buff heal buff อะไรต่าง อี เอ็กซ์ พี buff drop rate buff เอ่อเจ็ดวันเดี๋ยวเราเข้าไปดูฮะมีอะไรบ้าง อ่าก็มี buff เจ็ดวัน buff ตัว drop rate อี เอ็กซ์ พี buff อ่าพวกยา buff buff เสริมความแรงดามง damage ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหลายนะฮะก็คือ ใช้ coin แรกนะครับจะหนึ่ง coin สอง coin สาม coin หก coin ของ วี พี coin ก็ แล้วแต่ buff นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องการ buff เพราะว่าดูแล้วไม่คุ้มเพราะ buff มันก็มีมีหมดนะครับ คือใช้แล้วมันก็มีเวลาเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่อยู่ อาจจะคุ้มก็คืออันเนี้ยเจ็ดวันนะครับ ใช้หก coin มั้งหก coin วี พี ผมจำไม่ผิด ซึ่ง buff ผมก็ไม่ใช้อยู่แล้ว เพราะ buff ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ ก็คือสิทธิพิเศษแรกนะครับ คล้ายๆ buff ของมะละกอเลย ช่องแรกนะครับ เหมือน วี พี ปกติที่มีมี buff มะละกอแล้วกดใช้มะละกอไปนะครับ อันที่สอง วี พี Shop วี พี Store นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย วี พี ที่เป็นเติมรายเดือนมันจะไม่มี หรือว่า วี พี แบบ buff มะละกอจะไม่มีนะครับ อันนี้พิเศษเรื่องของ วี พี ที่ ตัวของ Back Back วี พี Black Card ตรงนี้มันจะได้มานะครับ มันก็จะมีให้เรา ดู shop store มีหลายหลายหลายหมวดมาก หมวดแรกหมวดจิปาถะก่อนเลย หมวดเบตเตเล็ตนะครับ มันก็จะ เป็นเรื่องของ ตั๋ว อ่าอันนี้ใบตัวอ่า ตัว ticket ที่จะเอาไว้แลก แลกของใน Para Market ในตัวที่เป็นพวกค้อนหรือว่า ใบตีบวกหรือใบเปลี่ยนของหรือ กล่องสุ่ม Shadow ตัว ตัว End Game ตัวที่เป็นแบบพวก Full Penetration ตัวของเจาะเกาะร้อยอะไรพวกนี้ คือมันก็ใช้ใบนี้แลกได้ น่าจะ เจ็ดสิบห้า ใบนะครับ ซึ่งถ้าเราจะแลกก็ ใช้หนึ่ง coin ของ วี พี แลกได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ ไปแลกได้ เหรียญแมว กุญแจกระจั่วกดได้ของ item นะครับ ก็คือ random ออกมานะครับ ค้อนสุ่ม Shadow เอาไว้ใช้ตีสุ่ม Shadow ต้องบวกเจ็ดขึ้นไปนะครับ บวกเจ็ด แล้วก็ใช้หินตีพิเศษจะได้ไม่แตกนะครับ ถ้าต่ำกว่าบวกเจ็ดตีแล้วแตกนะครับ ต้องใช้ค้อนสุ่มเท่านั้นในการตี Shadow สุดท้ายของหมวดจิปาถะเบตเตเล็ตก็คือ Blacksmith Blessing ซึ่งผมก็คาดหวังว่าผมจะแลกอันนี้นะฮะ Blacksmith Blessing เพื่อจะไปทำเสื้อ เกาะเนบิวล่านะครับ ต้องใช้ ในการตีบวก สิบสอง เอ นะครับ เกรด เอ สิบสอง ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบคลิปก็จะมาแลกตรงนี้ฮะ ตัว Blacksmith Fencing นะครับ อันนี้คือหมวดเบตเตอร์เลตนะครับ อ่า ไอตัวนั้นหาย เอ็น พี ซี กดใหม่นะฮะ มาดูหมวดต่อไปนะครับของ วี พี Shop หมวด Costume Limited สองร้อย เหรียญโหค่อนข้างเยอะอยู่ หมวก ไม่หมวกผมอ๋อก็ดูสวยเก๋ดีนะ แต่ผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะ เรื่องของ costume อ่ะส่วนบน costume ส่วนบนก็มีให้เลือก โอ้ เยอะอยู่นะครับ มีให้เลือกหลายแบบอยู่นะครับ อ่า มีเลือกเยอะ ซึ่งใช้ coin แรกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยเยอะอยู่ สามร้อยห้าสิบ coin ซึ่งผมไม่มีมีไม่ถึงนะครับ ต้องเป็นพวก วี พี ขั้นสอง หรือว่าขั้นสามถึงจะแลกได้นะฮะ ออตัวใหม่ๆก็มีสวยๆเยอะแยะนะฮะ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ แต่ผมคงแลกไม่ได้ coin เหรียญไม่ถึงนะครับ อ่า อันนี้คือหมวด costume แบบส่วนบนนะครับ ไปดูส่วนกลางมั่ง ส่วนกลางนะครับ ส่วนกลาง middle middle มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวคล้ายโล่ซ้ายขวาตะกร้า ปิกนิกนะครับ กลมๆสี่เหลี่ยมอะไรสี่เหลี่ยมหมุนๆรอบตัวเรานะครับ ตัวนี้ก็ลอยๆอ่า แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนผมแล้ว โอ้สามร้อยห้าสิบเหรียญ coin แพงอยู่ไม่เอาครับ อ่ะ ดูสุดท้ายฮะ ตัว lower ตัวล่าง สามร้อยห้าสิบ coin โอ้โห เป็น เป็น costume ที่ต้องใช้ วี พี ขั้นสอง ขั้นสามในการแลกนะครับ เพราะว่ามันราคาเหรียญแลกสูงนะครับ อ่า นี่คือหน้าตาลักษณะของมันนะครับ วิกผมหลายสีก็แลกได้นะครับ หลายสีหลากสี แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ต้องมี coin ในการแลกให้พอด้วยนะครับ มันค่อนข้างใช้ coin สูงอยู่ สามร้อยห้าสิบ coin ถือว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้คือสิทธิพิเศษเรื่องของช็อปร้านค้า วี พี นะครับ ส่วนอันที่สามเป็นตัวของอ่าตรงนี้คือเป็นการเหมือนได้รับ อี เอ็กซ์ พี โดยตรงจากเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ให้บริการยังปิด ยังยังอาจจะยังไม่เสร็จ อาจจะยังไม่ยังไม่เปิดให้ใช้นะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ ก็คือเป็นการได้ อี พี พิเศษจากเซิร์ฟเวอร์ต่างหากโดยตรงอีกอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งยังไม่รู้เดี๋ยวอนาคตจะลองมาอัปเดตให้ฟังนะครับ เรื่องของไอ้ตัว สิทธิพิเศษช่องนี้ช่องที่สามนะครับ ซึ่งก็ วี พี ก็ หมดแล้วนะครับของ วี พี ขั้นแรกมันก็มีอยู่สามส่วนหลักๆนะครับ ที่ไฮไลท์เด็ดๆส่วนใหญ่ที่คนนิยมใช้กันก็น่าจะเป็นตัวของจิปาถะนี่นะครับเป็นเตล็ดเพราะว่าแลกนั้นมันคุ้มนะครับ เพราะอย่างผมเนี่ยขั้นแรกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเนี่ยมันก็ สามารถแลกได้แบบ เยอะอยู่นะครับแล้วสี่สี่เหรียญ coin ได้หนึ่ง Blacksmith Blessing บี เอส บี นะครับก็ น่าจะได้สามสิบเจ็ดอันก็ถือว่าเยอะเยอะอยู่ในการใช้ทำเสื้อเนบิวล่าของผมในอนาคตนะครับ ต้องผ่านดัน Constellation Tower ก่อนนะครับผ่านแล้วก็ไปทำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีในการทำนะครับอนาคตในคลิปอนาคตของ Dragon Knight นะครับ วันนี้ก็ได้นำเสนอเรื่องของการ์ดนะครับ วี พี การ์ดที่ เติมเงินสะสมหรือใช้จ่ายในหนึ่งปีที่ผ่านมาเกินครบตามยอดที่เขา กำหนดไว้ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้รู้มาล่วงหน้าว่าว่าทางทางตัวเกมเขามีการเอ่อเอ่อ เก็บสะสมแต้มเรื่องของการใช้จ่ายหรือเติมเงินเนี่ยในรอบปีที่ผ่านมาด้วยอันนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับ ซึ่งมารู้เนี่ยไม่กี่วันวันนี้ที่ผมได้รับโรเด็กมาแล้วก็มี วี พี มาให้นะครับแล้วก็ ตัวของคอยให้ซึ่งเมื่อวานก็ไม่ก็ไม่มีนะครับเพิ่งได้วันนี้ก็เลยอัปเดต ข่าวสารฝั่งเกาหลีให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับทั้งชาวไทยและคนไทยที่เล่นในเกาหลีด้วยนะครับก็จะได้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจวางแผนในการเล่นนะครับว่า เติมเกมมันคุ้มไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลให้ ให้สมาชิกได้พิจารณาดูครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามมารับฟังรับชมแล้วก็กด Subscribe ถูกใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ